สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันค่ะ คือปรากฏการณ์ที่ราคาทองคำพุ่งแรงมาก ทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลไปแล้วเอ่อทะลุ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์คำถามคืออะไร อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลกคริปโตที่เราตามๆกันอยู่บ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาสินทรัพย์เนอะ แต่มันเหมือนสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในระบบการเงินโลกเลยค่ะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ การขึ้นรอบนี้เนี่ยเอ่อมันไม่ได้มาจากวิกฤตที่แบบชัดๆ เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างพวกสงครามใหญ่ ๆ หรือว่าโรคระบาด แต่กลับมาจากความกังวลที่สะสมมาเรื่อยๆ มากกว่า ทั้งเรื่องหนี้สาธารณะสหรัฐที่มันเยอะมากๆนะครับ เงินเฟ้อที่ยังคุมไม่ค่อยอยู่ แล้วก็เอ่อคำถามเกี่ยวกับความเป็นกลางของเฟดเองด้วยครับ
อือหือ ปัจจัยรุมเร้าเลยนะคะ งั้นถ้าดูตัวเลขล่ะคะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ มานี่ ทองคำนี่เกือบจะเบิ้ลเลยหรือเปล่าคะ
เกือบๆครับ เกือบจะ เอ็กซ์ ทู เลยทีเดียว
แล้วผลตอบแทนปีนี้เทียบกับสินทรัพย์อื่นเป็นไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ ทองคำนี่บวกไปแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ขณะที่บิตคอยน์นี่บวกแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองครับ
โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเนี่ย
มันคือสิ่งที่เรียกว่า debasement trade แบบเต็ม ๆ เลยครับ นักลงทุนส่งสัญญาณชัดว่าเอ่อไม่ค่อยเชื่อมั่นในค่าเงินกระดาษแล้ว โดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐที่ปีนี้อ่อนค่าหนักสุด ๆ ในรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะ
ห้าสิบ ปี
ครับ ก็เลยต้องหาที่หลบภัยทางการเงินกัน ซึ่งก็หนีไปหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มีประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างทองคำนี่แหละครับ ขนาดกูรูอย่างผู้เขียน Rich Dad Poor Dad เขายังออกมาเตือนเลยนะว่า ดอลลาร์อาจจะจบไม่สวย ให้ถือทองคำเงิน แล้วก็คริปโตไว้
ค่ะ แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นระดับโลกล่ะคะ มันสอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันมากครับ โดยเฉพาะเทรนด์ที่เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ คือการลดการพึ่งพาดอลลาร์ หรือ de-dollarization คือหลังสงครามรัสเซียยูเครนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย หลายประเทศเลย โดยเฉพาะจีนนะครับ เริ่มลดการถือพันธบัตรสหรัฐ แล้วก็หันมาตุนทองคำในทุนสำรองแทน
อ๋อ ธนาคารกลางต่างๆ เข้ามาซื้อเยอะขึ้น
เยอะมากครับ ซื้อสุทธิกันปีละเป็นพันกว่าตันเลยนะครับ ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว อันนี้เป็นฐานราคาที่แข็งแกร่งให้ทองคำเลย
ไม่ใช่แค่ธนาคารกลางอย่างเดียวใช่ไหมคะ ที่แห่ซื้อทอง
ไม่ใช่แค่รายใหญ่ครับ รายย่อยก็เข้ามาเหมือนกัน ข้อมูลล่าสุดเลย กันยายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย กองทุน Gold อี ที เอฟ นะครับ มีเงินไหลเข้าสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้ถึง หก เท่า
หก เท่า
ครับ มันแสดงว่าความต้องการทองคำนี้มันกระจายไปในวงกว้างจริง ๆ คนกังวลกันเยอะ
ค่ะค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่ชาวคริปโตอยากรู้เลย แล้ว Bitcoin ล่ะคะ สถานการณ์แบบนี้ Bitcoin ยังเป็น safe haven ได้อยู่ไหม
อืม ถ้าดูข้อมูลปี สองพันยี่สิบห้า เพียวๆ เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Bitcoin ยังตามหลังทองคำอยู่เยอะพอสมควร ทั้งเรื่องผลตอบแทนที่เมื่อกี้เราคุยกันไป แล้วก็ขนาด Market Cap นี้เทียบกันไม่ได้เลย ทองคำนี่เกือบ สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์แล้ว
โอ้โห ใหญ่มาก
ครับ ซึ่งมุมมองเรื่องนี้ก็มีหลายด้านนะนะ อย่าง Perter Schiff ที่เขาเป็นแฟนตัวยงของทองคำอยู่แล้ว เขาก็มองว่านี่คือ de-bitcoinization เขาบอกว่า Bitcoin พิสูจน์ตัวเองไม่ได้ว่าเป็น safe haven ที่แท้จริง ล้มเหลวว่างั้นเถอะ
แต่ก็คงมีมุมมองอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ อย่าง Ricardo Salinas มหาเศรษฐีเม็กซิกัน เขาก็ยังมองบวกนะ เขาเชื่อว่า บี ที ซี เนี่ยเอ่อมันยังมีโอกาสฟื้นตัวได้ ถ้าตลาดกลับมาสนใจอีกครั้ง เหมือนกับว่า Bitcoin ยังอยู่ในช่วงทดสอบตัวเองในบทบาทนี้อยู่ครับ ยังไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับทุกคนในตอนนี้
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ราคาทองคำกันยังไงต่อ
ส่วนใหญ่ยังมองว่าโมเมนตัมยังดีอยู่นะครับ คาดการณ์กันว่าอาจจะได้เห็น สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้เลย
ครับ ปัจจัยหนุนก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆ แรงซื้อจากธนาคารกลาง เงินไหลเข้า อี ที เอฟ และก็ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่หายไปไหน สถานะ safe haven ของทองคำตอนนี้ก็เลยยังดูแข็งแกร่งมากๆครับ
งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด การที่ทองคำพุ่งแรงขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ นอกเหนือเรื่องราคา
ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ มันสะท้อนความไม่มั่นใจอย่างรุนแรงในระบบการเงินเดิมๆที่มีดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง ส่วนบิตคอยน์เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเอง อาจจะยังเร็วไปที่จะฟันธงว่าเป็น safe haven ตัวตายตัวแทนได้หรือยัง สิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือ ตลาดกำลังเกิดการเปลี่ยนมือสินทรัพย์ปลอดภัยครั้งใหญ่ ซึ่งในภาวะแบบนี้เอ่อการกระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ สินทรัพย์ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
น่าคิดตามมากเลยค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของสินทรัพย์ปลอดภัยครั้งนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตการเงินโลก และเมื่อไหร่สินทรัพย์ดิจิทัลจะก้าวขึ้นมามีบทบาทที่ชัดเจนในฐานะ safe haven ได้จริง ๆ อันนี้ต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารคริปโตแบบเจาะลึกอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญในโลกคริปโตกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ